ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาขอโชคลาภจากตาไข่หรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยบวกลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะคะ วันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภจากตาไข่ 2 แนวทางนะคะ แอดมินก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภจากตาไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอจุดธูป ขออนุญาตจุดธูปนะคะ สาธุ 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 ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ใน ณ ที่นี้ แล้วก็ตาไข่หรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ช่วยดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในวันนี้ ให้ตรงกับหวยรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 รวมทั้งหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ออกมาในเลขธูป 3 ตัวตรงๆ ด้วยเถิด สาธุ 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 มิ้นก็ได้จุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอลุ้นๆ ไปพร้อมๆ กันนะคะ แอดมินก็จะขอไม่ใช้เสียงสักพักหนึ่งเนาะ เพื่อที่จะลุ้นแนวทางไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก็ไปลุ้นๆ พร้อมๆ กันเลยค่ะ ค่ะเลขธูปก็ได้ออกมาน่าจะสุดหมดแล้วนะคะ3ตัวเนาะ3ตัวตรงๆนะคะ ใครเห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ทักทายไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยเนาะแต่ละท่านก็อาจจะมองเห็นเป็นคนละตัวก็เป็นไปได้นะคะ ก็น่าจะสุดหมดแล้วนะคะก็ชัดอยู่เนาะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในณที่นี้แล้วก็ขอให้ ตาไข่หรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะช่วยดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในวันนี้ให้ตรงกับหวยรัฐบาลไทย ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 พร้อมกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 ออกมา ให้ตรงกับเลขธูปที่จุดในวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ก็หากท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็งวดที่แล้วนะคะก็ให้ ถ้าชัดๆเนาะบางท่านก็อาจจะได้ไปนะคะ30305เนาะทางสปป.ลาวออก51ล่างนะคะ สำหรับน้องแมวของเราก็ได้78ล่างนะคะชุด4ตัวเนาะ ทางสปป.ลาวก็51ตาไข่ก็ให้05นะคะ0550เนาะ ก็วันนี้ก็ขอให้มา3ตัวตรงๆให้พี่น้อง FC เราได้มีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า